นี่กูอยากรู้ว่า
ปล่อยเมียกูไปซะ
มึงน่ะชอบเมียมึงน่ะ ตรงไหนวะฮะกูอยากจะรู้
ถามดีทำไมอยากรู้นึกจริงๆเชียวอยากรู้เรื่องชาวบ้านนักละกัน
ก็อยากทดสอบ อยากจะรู้เลยฮะมดมีเมนกูจะรู้ได้ไงเนี่ย ฮะ
พายุขยี
เร็ว
ถ้ามึงอยากจะรู้
ว่าไง
กูจะบอกให้มึง ความรักของกูกับมหาราณี เกิดขึ้นในความบริสุทธิ์ใจ
ดวงตา เห็นไหมเจ๊ ขัดใจตัวโกงลิเกเคยได้พิการหมด พิการหมดพระเอกแขนขาด นางเอกตาบอด <laughs> อย่าขัดใจผมนะ นั่นแค่รถล้มนะเดี๋ยวมีปัญหา <laughs> ฮะ
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
กูมันสะใจเว้ยได้ความสะใจฮะ ดังนั้น เมียมึงตาบอด มึงแขนขาด
นาลี
ทรมานมากใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง
ทรมานมาก เอ้า ไอ้มหาราชา และมหาราณี เป็นการสงเคราะห์ เธอกับสามีอย่าอยู่เลยตายจะดีกว่า อีกแล้วเหรอ ฮะ ออกมาอีกตัวแล้ว แม่งเดี๋ยวพิการหมด
พระบิดา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพระมารดา
อ๋อ นี่ใครอะฮะ ลูกมึงอะ พ่อมึงอะพิการแขนด้วนแม่มึงตาบอดมึงคิดจะสู้กูอีกเหรอฮะ
คนอย่างแกมันชั่ว อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน
อ๋อฮะ
มึงจะทำลูกกูฆ่ากู
โอ้ มาพร้อมเลย หล่อๆทั้งนั้นยี่เกตรงนี้ มีขี้เลกูคนเดียว
รู้ตัวดีนี่หว่า
เอวเธอหายไป
ฮะ
เอวเธอหายไป
เอว เจ๊ นี่เช้าเย็นมาก็วิ่งเย็นมาก็วิ่ง แต่อ้วนจำมั่มแต่ก็น่ารัก อีกตัวแล้วมึงเห็นไหมแม่มึงตาบอดพ่อมึงพิการ มึงเชื่อไหมว่า
ข้าชื่อบาสลอง
ไอ้บาสลอง
แล้วแกเป็นใครบังอาจ
กู กษัตริย์พายุขยี กษัตริย์ผู้เกรียงไกร กูพ่ายรัก กูแอบหลงรักแม่มึง แต่แม่มึงน่ะกลับไม่รักกู ไปรักไอ้มหาราชา ไปรักไอ้ตุ๊ด
รูปร่างอ้วนๆอยู่ไหมแค่ก็จะไปรักนี่คนหรือองค์กรเนี่ย
อุ้ย
แสดงว่าแกนี่มันชั่วมาก
ดังนั้น ไอ้บาสลอง คนอย่างกูน่ะ ไม่เคยฆ่าคนที่ไร้ทางสู้ และเด็กอ่อนหัดอย่างมึงน่ะ วันนี้น่ะ กูจะสอนบทเรียนให้มึงน่ะจดจำและรู้จักกับกูน่ะ พายุขยีจำไว้นี่คือบาดแผลที่กูฝากไว้นะ
<laughs>
ชาชั่ว
รังแกแม้กระทั่งเด็กไม่มีทางสู้นะมึงอะ
ปากดี
เด็กสตรีคนแก่ได้ชอบแล้วก็
กูเก่งกว่าผู้หญิงเว้ย เมื่อบัดเวลานี้นะไอ้บาสอง กูฝากแผลบนใบหน้ามึง วันใดมึงหยิบกระจกขึ้นมาส่อง มึงจะได้เห็นบาดแผล ที่จดจำคิดจะแก้แค้นกูพายุขยี กูน่ะรอมึงทุกเมื่อถ้ามึงแน่จริงก็ฝึกเพลงดาบเพลงทวนให้เก่งกล้าและแก้แค้นแค้นพ่อมึงแม่มึงจำไว้20 ปีผ่านไปสมีฉายรับบทบาทเป็น มินทา พบกับหัวหน้าคณะนะครับขวัญใจท่านผู้ชมพระเอกพงเพชรรัศมีฉาย
กราบขอบคุณน้ำใจ และไมตรีจิต ประดุจญาติ มิตร แม่แม่ พงเพชรลูกหลาน ช่วยกันดูแล ไม่มีข้อแม้ แม่มัดมี มาด้วย น้ำใจ หญิงชายยามจน นักแสดงทุกคน มีค่า อย่าเพิ่งแหนงนาย นะคุณนายคุณนา โปรดเวทนา เรานี้ ขอบคุณหญิงชาย ที่มีใจมาช่วย ท่านก็ มาด้วย ความดี
พระเอกพงเพชรรัศมีฉาย
เจอกันนานคิดถึงจังเลย ถ้าอายน้องอายจะรู้หรือเปล่า แต่ดูที่ไร หัวใจสะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้ หลัง
สีจันทราตัวที่สอง
เขาว่า ความรัก มันมี ฤทธิ์ นั้นยิ่งกว่าพิษ ของงู ฉันเก็บรักซ่อนเล่นไม่มีใครรู้ เก่งรักก็สู้ บาเสียว ฉัน เก็บรัก สุขซ่อน เก่งรักจะทน ขาเกี่ยว ตัวฉันใหญ่ชื่อว่าสีจันทา เป็นพระกนิษฐาของเสด็จพี่บาสลอง ทุกวันนี้วันสลอง ถ้าวันใด เสด็จพี่บาสลองนี้ได้รู้ ว่าเรากับมีนทาเนี่ย มีใจรักกัน ปัญหาจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆณตอนนี้เราอยู่ ในสวน นัดกับพี่มินทาไว้
โอ้ ตามไว้ อย่าได้ แง่งอน ตัดใจ อย่าเพิ่งรุ่มร้อนโปรดฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้าก็รู้ รักพี่มีอยู่เปี่ยมดวงใจ แล้วจะมาวอน วอนอยู่ใหญ่ พี่ขอให้สัญญา มันคง
ถ้า เจ้าชู้ น้องรู้เลี้ยงชาย ปากว่ารักแทนยังดื้อ ไว้ รู้ตัวเมื่อไร
จะอายทำไม
คงได้ลง อย่า ออส เห็นพี่ไม่เหมาะเพียง เจาะจง ถ้าเป็นใคร ใครก็คงถูกขังตรง และลงสู่เวร
เชื่อสักนิด โปรดคิด เมตตา หากเจ้ากลัวว่าพี่มารยาวควานมาผ่าใจให้เห็น
นี่เหรอ อุ๊ย คนมา ขอ พี่ทยามาสร้างเวรขอจงทำใจให้เย็นเย็นจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณี ให้พี่ จูบน้อง
เอ๊ะคนอะไร ช่างไม่ไตรตองคนดูเขาจ้อง มองเห็นไหม
หากเจ้า ตัดรักเห็นที่พี่จะ กลั้นใจตาย
เล็กจะมางอน วอนอยู่ใหญ่ อะ จูบแล้วไป ให้ไกล สุดตา
แน่นะ
อ่ะลองดูบ้างล่ะ
ใจเย็น ใจเย็น
หัวหน้า ไม่ดูฉันมั่งเลยเนี่ยแกเราหัว
ตกเตียงอีกแล้ว ขอบคุณป้าตุ๊กตา ที่พาป่ามาเปิด วันนี้ขอเกิด หน่อยนะแก
อ่อนอีกแล้วอ่อนอีกแล้ว
และก็ ขอกราบ แม่แม่ น้ำใจดีแท้ ท่วมทน กราบขอบคุณป่า พุงปอง ให้ตอดไปเป็น นักร้อง สักคน
โอ้โหไปคนเดียวเหรอครับหัวหน้า